แนะนำโปรแกรม Gameloop นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ ค้นหา Pubg Mobile นะครับ ใครยังไม่กดติดตั้งนะครับ กด install ได้เลยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ Open นะฮะ เดี๋ยวเรา รอโหลดนะครับ รอเข้าเกมนะครับ เข้าเกมแล้วนะครับ Tencent Game นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ อ่า มันก็จะขึ้นว่า Emulator นะครับ แต่ก็เล่นได้นะฮะ